สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว หมู่บ้านโอท็อปนววิถี บ้านกะทุ่ม หมู่ที่สอง ตำบลกะทุ่ม อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กิจกรรมภายในงาน มีการทำบุญตักบาตรของคนในชุมชน กิจกรรมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดประดู่ตะบอง เพื่อใช้ในการต้อนรับนักท่องเที่ยว และกิจกรรมของคนในชุมชน บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไร เชิญชมกันเลยค่ะ
สตรีแม่ยามแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเอ่ยสงสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
เจ้าชอบมาลีคนดีละของพี่ก็มาสวยจริงนะเจมาแทงยงเธอไม่ได้ให้ผู้ชายที่กลองเรื่องเงินไม่ยอมจะให้คุณพ่อมาขอทับเมีย เมื่อไรมันจะได้อีกไปแล้วก็หายเลยอยากบอกรักอยากไม่กล้า วันตาแล้วไม่ยอมเอาเสียคิดไปละหัวใจละเอียอยากพาเมียในวงรักโล แม่มา โอ้ยกลับไปเอ่ยจะแสนอ่อน กอดกอดขอดูเนื้ออ่อนหน่อยนะ นึกว่าขมุนนามาก่อนหลับจ้าอย่ามาเงาเจ้าบาทบนหัว ผมมาซื้อเพลยวน ที่สายยอดยอดมาให้น้องนอนหนาวไฟเย็นไฟ เหลือพริกไพรอยู่ มาอยู่มาตายจะคอยพัดไฟไปให้โยง บินมา